โอเคครับผมก็อยู่กับผม เอส ซี พัทนะก็สวัสดีทุกคนด้วยที่เข้ามารับชมนะฮะวันนี้อยู่กันในเกมโรมาอีกแล้ว นะกับเว็บที่มีชื่อว่า AMBTHAI นะฮะมาจัดกันหน่อยแล้วกันกับ Slot เอ็ก โอ นะฮะเกมโรมาเดี๋ยวผมจะขอไปดูที่ สิบห้า พอ ขออนุญาตเทอร์โบนะฮะเทอร์โบแต่ไม่ได้ auto นะเทอร์โบแต่กดเองเนาะ ชอบเล่นเป็นเทอร์โบซะมากกว่า เอา หน่วงจ้า เฮ้ย ไอ้ โบนัสมาสามอันแต่เสือกไม่เรียงตามลายนะมันก็เลยไม่จ่ายเรา เฮ้ยทำไมหน่วงวะ นี่ไม่ได้เล่นนานปัญหาหน่วงมันยังไม่หายไปอีกเหรอ มันยังไม่หายไปจากโลกของ เอ็ก โอ Joker อีกเหรอ แต่มันก็เร็วอยู่เอ้าร้อยห้าครับผมมายังไง ไป bet สิบห้าก่อนนะถ้าเกิดขึ้นมาสักห้าร้อยผมอาจจะขึ้นเป็น bet อ่าสามสิบ ตอนนี้ขอ bet สิบห้าไปชิวๆยาวๆก่อน ปั่นสิบห้าบาท มาทีละห้าบาท โอ้ว้าว Amazing มากเลย อู้ เย็ดเค <laughs> ไปก่อน อู้สวยอุ้ยร้อยห้าสิบเลยเหรอ เว้ยอัศวิน ได้อยู่มาถึงร้อยหกสิบเลยทีเดียวเชียววัยรุ่น ตอนนี้อยู่ที่สี่ร้อยสามสิบละ ต้องมาอีกนะ ต้องไหลแบบเมื่อกี้ชิวไปแบบ ไอ้นี่อีกนะ ผมตั้งเป้าไว้ว่า อยากไปให้มันถึงพันนะ แต่ไม่รู้มันจะถึงหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะเล่นแบบชิวๆเล่นแบบใจเย็นๆไม่เพิ่มเบ็ดอะไรมากมายเนาะ ถ้าขึ้นห้าร้อยได้ ผมอาจจะเป็น เบ็ดสามสิบอย่างที่บอก โอ้ยเบ็ดสิบห้าดูดแล้ว ดูดเลยดูดชิบหายดูดเชี่ยเชี่ย มันดูดแบบ โอ้โหกี่รอบติดวะเมื่อกี้ ยังคงดูด ยังคงดูดอ่า เฮ้ย มันดูดเกินไปอ่ะ อ่าสวยเด้ ไม่น่าจะได้ไหมฟรีเกมได้ปะไม่ได้นะ ขออนุญาตสามสิบแล้วกัน ถ้ามันจะดูดขนาดนี้มันต้องปล่อยบ้างแหละ บอกเลย ห้าแถวติดครับผม แต่ว่าเป็นตัวถูกไปหน่อยนะ ตัวมันถูกเกินไปหน่อยนะ โอเค ไหลมาสิวัยรุ่น เอ้า แทนที่จะได้องุ่นแล้วก็ไอ้นี่ตกลงมามันก็จะได้ฟรีเกม มันไม่ให้นะฮะ กัก กักเกิน ส่วนมากก็จะกินเป็นกลม เอาใส่ทำไม อีกทีหนึ่งครับผม ฟรีเกมต้องลงนะ อีกทีหนึ่ง combo มา โอเค ได้เข้า future free game แล้ว จะเข้ากี่ครั้ง ตอนนี้สี่ครั้งอยู่ สักสิบครั้งไป โอ้โห ได้แค่สี่ครั้งเหรอ สี่ครั้งก็ลุ้นครับผม เป็นสามสิบได้สี่ครั้ง มา โอ้โห ไม่ห้าแถวแล้วครับผม เบา เปิดที่สอง เบา เฮ้ย ดูก่อน เผื่อโล่ลงช่องสอง มันลงช่องสองจริงครับผม แต่ว่ามันต้องลงตรงนี้เด้ มงกุฎมันสึกออกมาก่อน อืม ไม่มีโล่ห้าแถวเลยเนาะ เปิดสุดท้ายครับผม เอาวะ ต่อเดี๋ยวรออะไร ของมันกำลังมา จริง กำลังมาเลยกำลังดูดูดีอีกแล้ว เพิ่งได้เมื่อกี้ดูดีอีกแล้ว สวย ไม่สวยแล้ว อืม หาความห้าแถวไม่เจอเลยวะ อืม ยังไง ยังไงช็อตนี้ร้อยสี่สิบ ได้แค่นี้ <laughs> เพย์ combo สอง combo สามไม่มี combo สี่ไม่ต้องหวัง ตอนนี้ก็ถือว่าบวกมาที่สองร้อยแล้วนะ สวยจ้า โบ๊ะเขาให้ ขอแบบบึ้มเดียวได้ไหม บึ้มเดียวทีเดียวอะ จบเลยนะ อัศวินห้าแถวอย่างเงี้ย บึ้มเดียวเท่านั้น ขอบึ้มเดียวเท่านั้น ไม่น่าจะไหล อ่ะ ขออนุญาตเทอร์โบแล้วกัน การกดเทอร์โบจะทำให้เราหมดไวขึ้น <laughs> ไม่ใช่สูตรไม่ใช่แล้ววันนี้กดเทอร์โบทำไมพี่ มันแตกดีกว่าเหรอ ไม่ครับ หมดไวกว่า <laughs> อ๋อฮะ แทนที่จะมาให้มันเป็นห้าแถว เฮ้ย อ่า อ่า อางุ่นมา อ่า อีกอันหนึ่ง ไม่ให้ จะไม่จ่ายเราดีๆจริงๆแล้ววะ อ่ะ เก้าสิบ ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะผมว่า ไม่เยอะนะ เก้าสิบ อืม อีกทีนึง ไม่ได้ นี่ สองร้อยไปดิ เออ จะเท่านะ อุ้ย สองร้อยหกสิบไปอีก เฮ้ย ติดติดกันเลยว่ะ เอาว่ะ เป้าหมายผมจะถึงแล้วนะ ผมตั้งไว้ว่าพันหนึ่งนะ ตอนนี้มาแปดร้อยแล้วนะ จริงๆเลิกแล้วก็เลิกได้นะ เพราะว่ามันได้เกินเท่าหนึ่งแต่ว่าผมจะขอแบบให้มันได้สักพันหนึ่งนะ บอกว่าทุน ทุนผมมาที่สามร้อยเนาะ ต้องลุ้นกันนะครับผมว่ามันจะให้ถึงหรือเปล่า เดี๋ยวขอเบสสามสิบนี่แหละ ไม่ต้องไปเพิ่มหรอก ไม่ต้องไปสี่สิบห้าไปหรอก เดี๋ยวไปสามสิบไปก่อน แต่ถ้าเกิดมันดูด หนักจริงก็อาจจะเพิ่มใส่สักนิดสักหน่อย อาจจะสลับเบ็ดใส่ไป อืม สวย โอ้ หกสิบ ไม่ทำไมไม่แบบมองแบบ โอ้ย หกร้อยป่ะวะ อะไรเงี้ย เออ ไม่ค่อยเฟี้ยวเลยนะ อ่ะ คอมโบสามมาแล้วครับผม เหลือคอมโบสี่ เฮ้ย โอ้ มันไม่ใช่ลายห้าแถวว่ะทุกคน เสียดาย อ่ะ แต่ว่าได้ห้า spin นะฮะ สิบเป้า สิบ spin เว้ย ยี่สิบมา ยี่สิบมา โอ้โห ไม่ยี่สิบ นึกว่าจะได้ยี่สิบ spin โอเค สิบ spin เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดูใน bet สามสิบ ว่ามันจะจ่ายอะไรเราหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้เรามีอยู่ที่แปดสิบแล้วนะ จ่ายมาสิบบาท เป็นเก้าสิบ จ่ายมาอีกเจ็ดสิบ จ่ายมาเบาจังวะ <laughs> โอเคจ่ายมาอีกห้าสิบครับผมและยังไหลอยู่จ่ายมาอีกสิบมาอีกไหม เออเลยหก spin ตอนนี้มาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบนะ มาสองร้อยยี่สิบไม่รู้ว่ามันจะถึงพันหรือเปล่านะจบอันนี้ แต่ก็ภาวนาขอให้มันถึงแล้วกันนะเพราะผมก็ไม่อยากไปต่อกลัวมันจะดูดกลับคืน เพิ่มไปอีกสามสิบครับผมตอนนี้มาสองร้อยหกสิบแล้วสองร้อยเจ็ดสิบแล้วก็ น่าจะไม่ถึงว่ะทุกคน คิดว่าน่าจะไม่ถึง ใช่ไหม สามร้อยสิบไม่ถึงนะขาดอีกนิดเดียวจริงๆน่าจะขาดอีกนิดเดียวจริงๆนะ นิดเดียวจริงๆแต่ได้ถึงเก้าร้อยนี่ก็ work อยู่นะจริงถ้าเลิกก็เลิกได้นะเพราะว่าบวกมาตั้งหกร้อยเนี่ย โอ้สวยครับผมร้อยหกสิบช็อตนี้ถึง ใช่ไหม โอเคถึงครับผม ก็ตามเป้าหมายนะฮะ ก็ตั้งไว้ว่านี่ก็เท่ากับระบบมาเจ็ดร้อยนะทุกคนก็ถึงพันก็คือสามร้อยถึงพัน อ่ะ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะเพื่อไม่พลาดชมคลิปผมเป็นคนแรกและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะทุกคนนะสำหรับใครที่อยาก ให้ผมเล่นเกมอะไรอะไรอย่างนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะฮะคอมเมนต์มาได้แล้วเดี๋ยวผมอาจจะเล่นให้ย้อนหลังนะอาจจะ จริงๆแล้วผมก็เล่นแล้วแหละแต่มันไม่แตกก็อาจจะไม่ได้ลงแต่อาจจะลงวันไหนก็อาจจะรอติดตามชมกันดูเองแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ขอเกมมาก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันทุกคนไปแล้วครับผม วู้บาย